สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ MacBook Pro 13 นิ้ว 2017 นะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ให้ดู detail ก่อนนะครับ เป็นสเปคตัวนี้เป็น ปี 2017 Retina นะครับ Thunderbolt 2 port นะครับ CPU 2.5 2.3 i5 RAM 16 GB นะครับ Storage อยู่ที่ 512 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ให้ดูรอบชาร์จนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์มีให้ครบกล่องครับผม รอบชาร์จอยู่ที่ รอบชาร์จอยู่ที่สักครู่นะครับ 485 ครับ full charge มัน 3,800 เกือบ 4,000 เลย ใช้งานได้อีกยาวครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลงแอปลงอะไรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆเครื่องก่อนแล้วกัน นี่นะครับ คีย์บอร์ดสวยๆเลยครับตัวนี้ จอสวยเลยนะครับ จอใหม่ครับผมสภาพใหม่ๆเลย ผมแปะซีลกัน นี่มีซีลกันรอยแปะไว้อยู่ตรง Apple นะครับ ริ้วรอยมีเล็กๆน้อยๆครับ ตามการใช้งานครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เป็นจุดๆแค่นี้เอง ไม่เยอะมาก เนี่ยประมาณนี้ครับ นิดเดียว ตามมุมตามอะไรสวยอยู่นะครับ ไม่มีแตกหรือว่าบุบเข้าไปนะครับ body สวยๆเลย พอร์ตทุกพอร์ตใช้งานได้ครบนะครับ นี่นะครับ ดูฝาล่าง Serial Number ตรงกันหมดนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนฝาเปลี่ยนอะไรมานะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องใช้งานได้ 100% นะครับผม ยังมีประกันหน้าจอ กับทางศูนย์อีกนะครับ หากใช้ไปแล้วจอมีปัญหาแบบลอกหรือแบบแตก ไม่ใช่แตกสิ ลอกหรือแบบว่าดับไปเป็นเส้นเนี้ยสามารถไปเคลมได้นะครับ ตรงนี้สภาพรวมตีให้เกือบ 100% เลยนะครับผม ลำโพงกล้องอะไรปกติหมดนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆครับ ตัดต่อได้สบายครับสเปคนี้ ราคาอยู่ที่ 27,990 นะครับ ท่านใดสนใจสามารถมาต่อรองได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ